ท้ายแน่กลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการกับช่วง Open Box นะครับที่วันนี้เราทั้งสองจะนำพาอุปกรณ์ข้อมูลดีๆ IT มาฝากคุณผู้ชมครับผม
วันนี้นะครับก็ต้องต่อเนื่องจากวันจันทร์นิดนึงเผอิญท่านผู้ชมที่ดูชมเราอยู่บอกว่าเอ๊ะทางคุณลูกเนี่ยบอกอยากได้หน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็บอกว่าอยากให้เร็วกว่านิดนึงเป็น
ครับ ครับ อืม
Core i5 มีไหม
มีไหมมีไหม
วันนี้ผมก็เลยแนะนำอีกรุ่นหนึ่งครับเป็น LENOVO G5080 นะครับเดี๋ยวพี่โป้จัดมาให้หน่อยดีกว่า
ปั่นเลยด้วยกัน ปั่นยังไงลูกข่างเลย
โอ้โหฝีมือจริงๆเลย
เป็นไง
นะครับ
ครับ
นี่ครับตัวนี้เลยนะครับเนื่องจากทางท่านผู้ชมอย่างที่บอกว่า
ฮะ
อยากจะหาหน้าจอใหญ่ขึ้นแล้วก็ส่วนของ CPU แล้วก็กราฟิกสูงขึ้นมานิดนึง
กว้างขึ้น ครับ
รุ่นนี้ก็เลยครับซึ่งในงบประมาณนี้ก็ประมาณราคา 19,000 บาทนะครับก็สามารถหามาได้แล้วนะครับจริงๆสเปคอย่างเงี้ยก็มีหลายรุ่นนะลองท่านผู้ชมลองชมลอง
หามาได้นะฮะ มีหลายรุ่นมีหลายรุ่น search เอาดู
search ดูนะครับ
ครับ
แต่รุ่นนี้ก็น่าสนใจนะครับซึ่งเราไปดูสเปคโดยรวมกันดีกว่าว่าเขาน่าสนใจยังไงบ้างครับ
ครับ
จากที่ท่านผู้ชมได้เห็นสเปคแล้วก็คือเป็น Core i5 นะครับ
ครับ
แล้วก็มีกราฟิกการ์ดด้วย memory ถึง2 กิกนะครับแต่ไฮไลท์ตัวนี้ที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ Hard Drive ครับ Hard Drive มีความจุถึง1 TB
โอ้โห
ก็เหมาะสำหรับนักเรียนที่กำลังบอกว่าอยากจะ
ละ เก็บข้อมูลส่งอาจารย์ทำรายงานกราฟิกเยอะๆต้องอัดแน่นๆครับ
เก็บ นะฮะ นะครับ ตรงนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ นอกจากนั้น performance เขานะครับเป็นยังไงบ้างก็คือผมทดสอบบน performance test 8 แล้วถึงได้คะแนนถึง 1,510 คะแนนนะครับ
ก็สูงอยู่นะครับ
ก็ถือว่าสูงอยู่เหมือนกันแต่ว่าเป็นสำหรับการที่เหมาะกับการเรียนการศึกษาแน่นอน
ดีมากครับ
นะครับซึ่งต้องบอกว่าระบบเสียงของเขาเนี่ยเป็น Dolby Atmos Audio เหมือนกันนะครับก็ทำให้นักเรียนนักศึกษาที่อยากจะชอบความบันเทิงก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่จุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของสีสันยังเป็นแนวของ LENOVO จริง
ครับผม
สีดำนะครับคอนโทนคอนเซ็ปต์ของเขาเลย
อ่า ฮะ
แต่คีย์บอร์ดหรือตัวการใช้งานเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาพร้อมกับ full เหมือนกันนะครับคีย์บอร์ดเป็น AccuType นะครับคีย์บอร์ดมาพร้อมกับ
ครับ
numeric ให้ด้วย
นี่เลย
นะครับสำหรับการพิมพ์เห็นไหมถ้าเกิดต้องการพิมพ์งานพิมพ์เอกสารบางที
ใช่ครับ อืม
การใช้งานพวกด้านนี้ก็ต้องมีสำคัญเหมือนกันเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งนอกจากคีย์บอร์ดใช่ไหมครับที่เป็น AccuType นะครับบกจริงๆมันจะมีฟังก์ชันอยู่ข้างบนคีย์บอร์ดเห็นไหม
ครับ เต็มไปหมดเลย
แต่ไม่หมดเลยก็คือมีการใช้งานร่วมกับทุกเป็น Windows 8 และ Windows 10เนี่ยก็เลยเหมาะมาก
ครับ
นอกจากนั้นมีฟังก์ชันหนึ่งในส่วนของแอปพลิเคชันครับ
อืม
ที่อยู่ในนี้ที่ผมชอบมากคือเรียกว่า One Key Optimize
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ามันสามารถทำงานได้หลากหลายเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ครับหน้าจออย่างนี้บก
ครับ โอเค
นะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือสามารถทำงานได้ 1 ในการเช็คข้อมูล
ครับ
ของตัวเครื่องนี้ก็คือเช็คในเรื่องของขยะข้อมูลนะครับ
อืม
บางทีเราลืมในส่วนของการลบข้อมูล clean ไฟล์ต่างๆ เราสามารถเข้าเลือกมาที่หัวข้อนะครับ
ครับ
clean ไฟล์ก็ได้
นี่เลย
นะครับเช็คนะครับก็ clean ได้นะครับว่า
ครับ
เอ๊ะตอนนี้มีขยะอะไรอยู่หรือเปล่าแล้วเราสามารถเลือกเข้ามา clean เห็นไหม
นี่ไงปุ่มคลีน
นะครับ อีกอย่างนึงก็คือเรื่องของ
ฮะ
power คือการเช็คแบตเตอรี่ว่าเอ๊ะแบตเตอรี่ตัวนี้ใช้งานได้ดีหรือเปล่าสมมติว่าใช้งานไปปีนึงแบตเตอรี่ยังมีปัญหาหรือเปล่าเราสามารถเช็คได้นะครับอีกอันนึงก็คือเรื่องของอะไรครับการเช็คในเรื่องของตัวการทำงานอย่างเช่นแอปพลิเคชันหรือระบบการใช้งานอยู่ตอนนี้มีอะไร
ครับ เช็คได้ ครับ อืม
process อยู่เราก็สามารถเข้ามาดูได้ว่าเอ๊ะเรามีอะไรทำงานอยู่เราปิดไหม
โอ้โฮ
ฟังก์ชันในการปิดไม่เพื่อไม่ต้องการให้มัน
เขาแถมมาให้เหรอครับ
ใช่ครับมันติดตั้งมาได้เลยนะครับอันนี้ก็เหมาะกับการแล้วก็พร้อมกับการจะอัปเดต
โอ้โฮ อืม
เฟิร์มแวร์ต่างๆหรือ driver อย่างเงี้ยเราสามารถเช็คได้อันนี้ก็เหมาะกับน้องๆที่เริ่มต้นในการใช้งานคอมพิวเตอร์เห็นไหม
ครับ ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจของตัวนี้เลยครับ LENOVO G5080 นะครับ
อื้อฮือ
ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยกำลังสนใจที่ต้องการหาโน้ตบุ๊กที่เอาไปใช้อย่างที่บอกว่าการเรียนการศึกษาใช้งานง่ายๆ
ครับ อืม ครับ
นะครับตัวนี้ก็น่าสนใจทีเดียว
น่าสนใจนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ At Inbox นะครับเรานำเสนอข่าวสารทางด้าน IT นะครับแอปพลิเคชันรวมทั้งอุปกรณ์ IT อย่างเช่นโน้ตบุ๊กตัวนี้จาก LENOVO นะครับถ้าเกิดท่านใดมีคำถามหรือคำแนะนำติชมก็เชิญได้ที่แฟนเพจที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ
อย่าลืมนะครับติดตามชมพวกเรานะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับเวลา 3:45 ถึง 4 ทุ่มนะครับทางช่อง MCOT Family หมายเลข 14 ครับระบบเคเบิลและดาวเทียมหมายเลข 24 นะครับวันนี้พวกเราสองคนพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ โอ้โหมีซอฟต์แอปอย่างนี้ชอบเลย
คลิกได้หมดนะพี่ แต่ว่ามันจัดมัน